วันนี้เซลมิมีปล่อยรถ1คันนะคะ ไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ เป็นพนักงานบริษัทออกเองไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลมิมนะคะ วันนี้เซลมิมมีปล่อยรถ1คันนะคะ เป็น Honda City ปี 2013 นะคะ ไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ส่งให้กับคุณพี่มงคลนะคะ เป็นพนักงานบริษัทออกเองไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 1,000 บาทนะคะ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นที่ 1 แถมล้อแม็กใหม่ยางใหม่ 1 ชุด โปรโมชั่นที่ 2 นะคะ ขับฟรี 90 วัน โปรโมชั่นที่ 3 นะคะ โปรช่วยผ่อน 3,000 บาท 6 เดือนนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 062-994-8943 นะคะ หรือกด www KATAICAR .com นะคะสำหรับวันนี้เซลมิมขอตัวไปส่งรถก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ